สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพี่น้องมาบัดทีนี้สิพามาเบิ่ง ฝีมือเชฟเฮ็ด อัน ส้มก้อนยักษ์พี่น้องเอ้ยเฮ็ดส้มยักษ์ส้มยักษ์พู้นน่ะ ส้มยักษ์ พู้นน่ะ เราใส่เนื้อหลายปานใดนี่แม่
กิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งแม่นบ่
แม่น
บ่รู้ว่าสิได้ยินบ่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่ห่างกันกับแม่เพราะว่ากล้อง
ใส่เนื้อกิโลหนึ่งพี่น้อง
ลองใส่แนวนอนอะลองมาปรุงครับบัดทีนี้ อะมีเนื้อเราฟักเรียบร้อยเนาะเนื้อใหม่ๆสดๆนะครับ ฟักเรียบร้อยฟักให้แม่เรียบร้อยแล้วก็ใส่หยังลงไป
ใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไปพี่น้องเผื่อผู้ใดอยากไปเฮ็ดเนาะบอกเลยว่า สูตรนี้แซ่บแน่นอนนะครับผมได้ลงคลิปไปรอบหนึ่งแล้วล่ะนะพี่น้อง นะครับ ใส่เกลือลงไปพอประมาณเมื่อกี้แม่ใส่หลายปานใดเนื้อประมาณ8ขีดเนาะเนื้อเนาะ เพราะว่าเฮ็ดให้กินแล้วรอบเนี่ยนิดนึงนะครับใส่เกลือไปประมาณหยิบหนึ่งบ่บางหนึ่งเนี่ย
เออก็ใส่เราประมาณไว้ก่อนแล้วยามชิมเบิ่งแล้วก็ค่อย
ใส่ คือแบบว่าเราอย่าเพิ่งใส่หลายเพราะว่าเกลือนี่มันเค็มเร็วเร็วเด้พี่น้อง เกลือนี่อันนี้แม่ครัว ของเรา
เอากระเทียมใส่บัด
บัดทีนี้ใส่เกลือแล้วก็กระเทียม ลงไป กระเทียมนี่ตามความชอบแม่นบ่ถ้าเราใส่หลายเกินได้บ่มันสิแหยมันสิหยังบ่
เออมันก็บ่แซ่บล่ะก็ใส่พอดีพอดี
กระเทียมคันใส่หลายเกินมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องมันก็สิแบบ มีกลิ่นแรงโพดเนาะเราจะกินกับเอานี่ใส่พอดีพอดีแล้วก็คั้น
คั้นจนมันเหนียว
คั้นอยู่โดนคักบ่
โดน โดนจนเหนียวพู้นแหล้ว ประมาณสิบ่20 นาทีอยู่บ่
โอ้คั้นเป็น20นาทีเลยบ่
คั้นอยู่นี่แหล้ว
คั้นให้มันเหนียวเป็นหยังเราคือต้องให้มันเหนียว
มันเป็นคามือพู้น ค่อยแซ่บ
คันเฮ็ดเราคั้นบ่โดนมันบ่เหนียวมันก็บ่เป็นส้มแม่นบ่
บ่
นี่เลยพี่น้องนี่คือวิธีการเฮ็ดนะครับ ตอนนี้แม่ใส่ แค่เกลือนะครับแล้วก็ใส่ กระเทียมแค่นั้น หลังจากนั้นเราใส่หยังเพิ่ม
ชูรส เพิ่มความนัว แล้วก็ข้าวบัดสุดท้าย ข้าวเหนียว
ใส่ชูรสเนาะพี่น้องเนาะขั้นตอนเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับหลังจาก ใส่ชูรสแล้วก็จะเป็นข้าวที่เรานึ่งแล้วนี่ล่ะ นะครับแล้วเราก็เอามา ใส่เลยแม่นบ่แม่
แม่นใส่บัดสุดท้าย
เพื่อที่คันบ่มีข้าวมันเป็นอิหยัง
มันบ่เป็นส้ม คันบ่มีข้าวมันสิบ่เป็นส้ม มันสิบ่ส้ม
ใส่หลายอยู่บ่
บ่ใส่พอดีพอดีนี่ล่ะ ใส่ประมาณจัก คำใหญ่ๆผู้ใหญ่นี่ล่ะ
เดี๋ยวเราจั่งเบิ่งนะพี่น้องเนาะ บางทีคัน ส้มเพิ่นก็สิเฮ็ดใส่ข้าว ใส่ข้าวนำ
ประมาณแล้วจั่งปรุง
ปรุงใส่ผงนัวแล้วแต่ความชอบเด้อพี่น้องเด้อมักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายโอ้คือต้องใส่น้อยแท้ อันนี้ใส่ไปเลยนะครับผู้ใดก็ใส่คือกัน
ใส่ไปอีกอยู่มันบ่ค่อยนัวก็ใส่ใหม่ตั่ว
ใส่เรื่อยๆติ หลายคนว่าแฮ่งใส่หลายแฮ่งแซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลายแหล้ว
หลาย บางคนก็ร่อย <coughs> ร่อย แม่
ก็ต้องแหลก
บ่ได้ออกกล้องโดนแล้วพี่น้อง หลายคนก็คิดฮอดตาอยู่ว่า คือบ่เห็นตาเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปไป สัมภาษณ์ตาสักมื้อหนึ่ง นะครับ เลานอนอยู่กระท่อมพู้นล่ะตอนนี้ก็กำลังคั้นอยู่
คือมันบ่นัวบ่นัวไปเติมอีก
อะ ซิมเบิ่งบาดทีนี้ นัวไปน่าจะเติมอีกอยู่ว่านี่ใส่น้อยโพดเนาะ
นิดเออความนัวพอแล้วใส่ชูรสอีกนิดหนึ่งก็พอ
นัวแล้วแต่ว่า
คั้นให้มันเหนียว
ใส่ชูรสอีกนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง
สำหรับจักหน่อยเดะนี่
โอ๊ยสำหรับน้องนี่แฮ่งใส่หลายกว่านี้
ใส่หลายหลายมันก็สิเลี่ยน
ใส่แต่ว่าห่าลางเที่ย เราใส่หลายหลายมันก็ <coughs> เลี่ยนโอ๊ยไอ ตะงึดพี่น้องเอ๊ยขออภัยหลายๆบัดทีนี้เราคั้นอยู่นี่ประมาณเกือบๆ20นาทีเนาะ
เกือบพู้นแหละให้มันเหนียว
เกือบ 20นาทีครับพี่น้องเราคั้นอยู่ตรงนี้ พี่น้องนะครับตอนนี้กำลัง คั้นอยู่คั้นจนมันเป็นคามือพู้นล่ะนะครับเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งตอนห่อบัดทีนี้ว่ามันสิได้ห่อใหญ่ปานใดนะครับสิลองสิเฮ็ดเป็นส้มก้อนยักษ์คือเก่านั่นล่ะพี่น้องก็เลยสิแบบว่าคั้นแบบใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะโอ้มันบ่โฟกัสนะครับโฟกัสจักหน่อย พี่น้องตอนนี้คั้นพอแล้วเนาะแม่เนาะ
พอแล้วเกือบแล้ว
ประมาณเกือบ 20นาทีแล้วก็ข้าวนี่ล่ะพี่น้องใส่ข้าวประมาณส่ำนี้ล่ะนะครับอ่ะ ลงมือ
ข้าว
ข้าวเหนียวข้าวนึ่งเราธรรมดานี่เด้พี่น้องบ่แม่นข้าวมาเด้
คันนั้นเนื้อหลายก็ใส่หลายพอดี
อ่ะ คันแต่ว่าก็แล้วแต่คันเนื้อหลายก็ใส่หลายคันเนื้อเรานี่ก็ใส่
ใส่พอประมาณ
ใส่ประมาณนี้ นะครับนั่นเห็นบ่ คันใส่หลายหลายเกินหลายมันเป็นจั่งใดแม่
มันเป็นมีแต่ข้าวเห็นแต่ข้าวขาวอากลาก
โอ้มันบ่บูดแม่นบ่
บ่มันบ่บูดล่ะแต่ว่ามันเป็นเม็ดข้าวขาวอากลากหลายมันก็สิบ่แซ่บ
มันก็สิบ่แซ่บเนาะ คันเว้าดู๋แล้วไอโลดพี่น้องเอ้ยจักเป็นแนวใด คันบ่เว้าก็บ่ไอ อ้าว แล้วก็แล้วบ่บัดนี้ แล้วก็ห่อติ มาพี่น้อง บัดทีนี้ขั้นตอนสุดท้าย ห่อแม่นบ่บัดนี้แม่
ห่อ
เฮาปั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกแม่ว่าจะปั้นเป็นก้อนเดียวเลย ย้านใบตองบ่หุ้มพี่น้อง ก็เลย อ่ะ เอาเป็นแบบนี้ละ โอ้ ห่อใบตอง เอาคือบ่โฟกัส โอ้ เฮาต้องห่อใบตองชั้นแรกก่อนแม่นบ่
เออ
ห่อลงไป แล้วแต่คือเก่าเนาะ มันได้เบิด ห่อใบตองชั้นแรกลงไปครับพี่น้อง แล้วก็หมุนหมุนหมุนลงไป เฮาต้องการให้เป็นก้อนแบบใดก็ได้เบิดแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าอันนี้เฮาต้องการเป็นกลมๆ แม่นบ่โอ้
เออ
เฮาก็ต้องเอายางมา
ยางมามัด
มัดอีก เอา บาดทีนี้พี่น้อง นี่ละขั้นตอนสุดท้ายง่ายๆ
ห่องามๆ ก่อนพี่น้อง
ห่องามๆ แล้วก็นี่แหละครับ พับลงธรรมดาปกตินะครับ
แข็ง
ให้มันแข็งๆ นะครับ รับรองว่าแซ่บแน่นอน กินบ่เบิดเฮาก็กินเอาห่อไว้ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ปกติแล้วนี่เฮาจะเอาไว้ข้างนอกนี่คืนเดียวนะครับพี่น้อง มันสิแบบพอดีกินนะครับ บ่ส้ม
มัดก่อน
บางคนก็บ่มักส้มแฮงนะครับ สำหรับผมนี่บ่มักส้มแฮง เอาไว้ข้างนอกแค่คืนเดียว ก็กินได้แล้ว ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้านะครับ เพราะว่าตอนนี้เฮาห่อตอนเช้านะครับ โอ้โห ใส่บาดนี้เอาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ห่อ
ห่อใหญ่หลายก็ยัดยาก
ก็พอดีอยู่เนาะว่า
ยางค่ะ ยางไม่ก็
เอาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ พู้นแล้ว สวยงาม ก็สิได้ห่อใหญ่ๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
โอเคไป
โอเค โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บาดทีนี้ เดี๋ยวไปชมนะครับ คลิปกินคลิปต่อไปนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ